ถ่ายคลิปให้ โอ้ เก่งแท้วะ ย่างมาลูก ย่างมา ย่างเร็วๆ วิ่งเร็วๆ วิ่ง กลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย อ่ะ มันจะตก เออ น่ะ เห็นไหม ไม่ดู <laughs> เรือ เออ มาแล้ว เรือ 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 บรรยากาศดีมากเลย กลับแล้วจ้า โตโต้ไปเดินขึ้นรถแล้วลูก เดินขึ้นรถไป รถอยู่ไสไปหาเอาลูก รถอยู่ไสไปหาเอาไป ไป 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 เข้าร่มด้วยลูก เข้าร่ม ไปยืนอยู่ร่ม ร่มอยู่ไหน ห่มอยู่ไหน ไปยืนเซาห่ม เออ ไปยืนเซาห่ม
ฟังเด้อล่ะ ครอบครัวสำคัญที่สุด ลองสังเกตให้ดี ตอนที่เฮาป่วย หรือตอนที่เฮาใกล้ตาย ไผแน่ที่อยู่กับเฮา หมู่อย่างน้อยมาเยี่ยม 1 ถึง 2 ชั่วโมงกะเมือ เจ้านายอย่างน้อยกะช่อดอกไม้มาเยี่ยม 5 นาทีกะเมือ ลูก เมีย เขาอยู่กับเฮาตลอดเวลา นั่งเฝ้า พาไปเข้าห้องน้ำ ตอนที่แข็งแรง ตอนที่เด่นดัง ตอนที่มีผลประโยชน์ ไผๆ ก็เข้ามาหา มันเป็นเรื่องธรรมดา ตอนหมดประโยชน์ ตอนใกล้ตาย แทบบ่เหลือจักคน เหลือแต่ครอบครัวนี่แหละ ที่เขายังอยู่กับเฮา
มือกี่บาท
อยากกินอะไร
กินขนมกี่บาท
อยากกินเยอะ อยากกินมากไหม หิวขนมมากไหม
กี่บาท กี่บาท
หิวมากไหมขนมน่ะ
อ่ะ โตตาโตจิโต
อ่ะ พูดก่อนว่าหิวมากไหมขนม ถ้าหิวไม่มากไม่ซาซื้อ อยากกินไหม